ร่วมงาน
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ศรัทธาธรรมศรัทธาเราเขาเหมือนกันคุณโยม
แฟนหมอลำเด้อบรรยากาศบ้านๆนะครับผมอยู่หลังเวทีพี่น้อง
ห้าบาทสิบบาทก็หยอดลงไปเลยคุณโยมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธา
บ้านคำเมยนะครับผม กันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ย
ทางนี้ก่อนเด้อโยมพี่โยมแม่
โอ้ยละน้อง
ไม่รู้จะไปทางไหนก็มาทางนี้ก่อนคุณโยม มากับกองอำนวยการก่อน
รับบ่ท่านกล่าวเวลา
มาร่วมบุญร่วมกุศล
พม่าจน
กับกองอำนวยการของ
เสียดายเด้อายหมอลำพัน
วัดคำเมยของเราคุณโยม
จรเกี่ยวแอวน้ำแทนก่อน
ญาติโยมที่กำลัง เดินทางเข้ามาหรือว่าญาติโยมมาถึงแล้วก็ไม่รู้จะ
ลาทานทางฟัง ขอบพระคุณผู้ก่อตั้งเจ้าภาพผู้ลง
เดินไปทางไหนดีก็มาทางนี้ก่อนคุณโยม
รัตนสินขอจดจำใส่
มาทางนี้ก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปในพระอุโบสถหรือว่าคำเมยแก้ว
ใจบ่ห่าง ไปนำทางญาติชีวิตแฟนได้
หน่อแนวพระพุทธศาสนา
เจ้าผู้มีน้ำใจ
เราก็อย่าลืมบูชา
มาไล่เจ้าย้อน
ไม่ว่าจะเป็นเป็นดอกไม้ธูปเทียนทองติดไม้ติดมือไปด้วยเด้อคุณโยม
อยู่น้ำกันเบิดคืนทั้งแม่ครัวหาเขาหาบ่น้ำใจ
เข้าไปในพระอุโบสถไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทอง
เจ้าหน้าที่มาเก็บรักษาด้านความสงบ
เข้าไปเนี่ยเดี๋ยว เจ้าแม่
จากใจจริงผมเข้ารบขอสั่งลาก่อนเด้อทาน
ธรณีเขาจะโกรธเอาเนาะเพราะฉะนั้นก็เอาดอกไม้ธูปเทียนทอง
แม่นสินานแสนเด้อลูกหลานรัตนสินตา
ขึ้นไป น้อมถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ผมหนึ่งสุรชาติจำไว้นำใจทา
ที่อุโบสถเลยนะคุณโยมเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาล
แล้วก็ปิดทอง ลูกนิมิตลูกเอกเลยคุณโยม
แฟนผู้ฟัง ขาดให้มือหล่น
ปิดทองลูกนิมิตลูกเอกหรือว่าญาติโยมท่านใด
ฟังลำแล้วบัดเจ้าเท้ากลับเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อไผผู้มีความทุกข์ให้สวงเศร้าเบาเนื้อ
จะทำบุญตักบาตร ประจำวันเกิดก็อยู่ที่หลังอาตมานะคุณโยมเนาะ ที่หลังอาตมา
ไผผู้นอนเดียวแรงให้มีแฟ
จันทร์ถึงอาทิตย์ตักบาตรประจำวันเกิด
นสอดคุณตาเด้อไผกำลังลง ให้เจ้ารวยขึ้นรถความ
แดนเซอร์ที่เดินไปเดินมาก็ทำบุญก่อนลูกทำบุญก่อนเนาะ
ไม่รา ขออำลาอีกครั้งรัตนสินจำเป็นขอลาที่พ่อกัน
ทำบุญก่อนคนละเล็กคนละน้อย ค่อยกลับมาก็ได้เนาะกลับมาก็ร่วมกัน
มา ขอให้คืนนี้ข้าอยากเป็น
ทำบุญก่อนจะทำการแสดงก็มาร่วมบุญ
เดือน โอว่าแสนอะไรไม่อยากไกลก็
ร่วมกุศล งานก็ได้เข้าทุกวันเลยเนาะ
จำจาก ไม่อยากพลาดเวลาจำต้อง สัญญาจ้างตามกำหนด
เชิญทางนี้ก่อนนะคุณโยมเชิญทางนี้ก่อนมาร่วมบุญร่วมกุศลกับกองอำนวยการของเราเนาะ
ลงก่อน บุญหน้ามีคงประสบพบหน้า
ไม่ว่าจะเป็นบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธา
นา กัน รัตนสินขอจากท่าน
ทางวัดของเราก็จะมีผ้าไตร
เจ้าภาพหนึ่งคำทานลาแล้วสิมาใหม
ให้ญาติโยม นำเข้าไปถวายพระคุณเจ้าเป็นการบวชลูกของเราไปในตัวนะคุณโยมหนึ่งร้อยบาทสำหรับผ้าไตร
่ ฝากไว้ในอ้อมใจ แฟนหมอลำทา ง
ส่วนสังฆทานก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันคุณโยม
โอ
สังฆทานบูชาสังฆทานเสร็จแล้ว
สุคนเด้อแฟนเด้อ
เอาไปถวายพระอาจารย์ที่ท่านนั่งอยู่ตรงซุ้มประตูหลังอาตมาเนาะถวายท่านเสร็จท่านก็จะเดินหน้าผากเพื่อเป็นการ
โอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ ยละนา บ่ท่านได้ล่ำได้พี่น้องแต่ว่าล่าไว้ก่อนแล้วนะครับผมฝาก
เป็นสิริมงคลให้กับ ญาติโยมพระอาจารย์ทั้งสองรูปก็จะเป็นน้ำบุญให้คุณโยมด้วยเพราะฉะนั้นเรียนเชิญได้นะคุณโยม
กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องบ้านคำเอ้ยเด้อครับสวัสดีครับ